สวัสดีค่ะ นิต้า มานิตา ดวงคำฟาร์เมอร์ ตั้งแต่วันรายงานตัว ต้าได้เล่าเรื่องราวต่างๆของต้า ในฐานะครูอาสา ในฐานะพี่เลี้ยงนางงาม และในฐานะเด็กคนหนึ่งที่เติบโตในประเทศไทย แต่วันนี้ต้าไม่ได้จะมาแค่เพียงเล่าเรื่องราวเหล่านั้น แต่จะมาเวทีนี้ เพื่อที่จะมาเก็บประสบการณ์ในอนาคต เรื่องราวใหม่ๆ ในฐานะนางสาวไทยคนต่อไป
ขอฟัง Key Points ของต้านะคะ ขอจังหวัดมาเลยค่ะ
หยุดค่ะ
Key Points ของจังหวัดสุรินทร์ต้าเริ่มได้ค่ะ
สุรินทร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุรินทร์ค่ะ สุรินทร์เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคอีสานค่ะ ส่วนตัวแล้วอยู่ภาคใต้แทบไม่ได้ไปเที่ยวภาคอีสานเลยค่ะ ทั้งๆที่เป็นคนที่ชอบวัฒนธรรมเพลงของที่นั่น วัฒนธรรมเสื้อผ้า การกินอยู่ มีคุณครูที่โรงเรียนค่ะ เป็นคนอีสาน กลับบ้านไปก็จะได้ไปกินอาหารบ้านเกิด เวลากลับไปแล้วคุณครูเขาถ่ายรูปลงอ่ะ ความสุขของการได้อยู่กับครอบครัวที่นั่น ได้กินอาหารการกินที่คุณแม่เป็นคนทำอย่างอร่อย การไปทำบุญในช่วงเช้า นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของต่างจังหวัดของประเทศไทยที่แท้จริงค่ะ
คำถามเชิญพี่เต้ค่ะ
ค่ะ
สุรินทร์นี้น้องต้ารู้ไหมคะว่ามี เทศกาลแล้วก็มี เทศกาลที่เด่นมากๆอะค่ะ พอนึกออกไหมที่ชาวต่างชาติ มุ่งมาเลยพอนึกออกไหมคะ
ถ้าเกิดเอาความรู้ที่มีตอนนี้นะคะ สุรินทร์คำแรกที่ขึ้นมาคือช้างค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ช้างอันนึง
ค่ะ
หรือว่าเป็นที่เที่ยวสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เป็นสวนสัตว์ช้างหรือเป็นปางช้างสักอย่างใช่ค่ะ
ปางช้าง
ถ้ามีโอกาสจะไป แล้วถ้าเกิดไปจะเก็บประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะคะ
พี่จะถามว่า น้องพอรู้ไหมว่าทำไมชาวต่างชาติเนี่ย ถึงสนใจและให้ความสนใจเป็นพิเศษกับช้าง มากๆจะมีคำอธิบายคิดว่าเหตุผลคืออะไรทำไมแบบเอ๊ะเขาต้องมาจากทั่วโลกเพื่อมาดูช้าง
ต้าว่ามันคือ สิ่งที่เขาหาดูที่บ้านเขาไม่ได้ค่ะ แล้วช้างบ้านเราอะค่ะ มันไม่ใช่แค่สัตว์ มันคือวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้าง มันคือชุมชนหรือว่า วิถีที่คนเลี้ยงช้างเขาดูแลช้างมันคือครอบครัว สำหรับเขาช้างไม่ใช่แค่สัตว์ สำหรับเขาช้างก็คือครอบครัวเดียวกับเขา เวลาที่ช้างป่วยก็เหมือนคนในครอบครัวที่ป่วยค่ะ
ขอน้องบิวเป็นคำถามสุดท้ายค่ะ
ค่ะ น้องนิต้าเคยเป็นครูอาสาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่บิวอยากถามว่า ในอนาคต ประเทศไทยของเราอะค่ะจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนได้บ้างถ้าหากการศึกษาที่เท่าเทียมมันเข้าไป ถึงทุกคนที่อยู่ในชายขอบในสังคมหรือคนที่อยู่ตามหย่อมหญ้าต่างๆประเทศไทยของเราจะเปลี่ยนไปในทางไหนได้บ้างคะถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆ
ถ้ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆก่อนอื่นต้องดีใจกับเด็กๆมากเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนที่ต้าสอนอยู่เด็กๆน่าสงสารค่ะแต่เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองน่าสงสารนะคะ แต่สำหรับเรามองเข้าไปเราคิดว่าถ้าเกิดเขามีคอมพิวเตอร์ถ้าเกิดเขามีอินเทอร์เน็ตถ้าเกิดเขาได้ สื่อมีสื่อการสอนที่ดีกว่านี้เหมือนโรงเรียนอื่นที่เขามีเขาคงพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากกว่านี้เขาคงอาจที่จะไม่ได้อยู่แค่ในบริเวณโรงเรียนตรงนั้นเขาอาจจะมีความคิดที่ก้าวไกลมากขึ้นในการกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของเขาค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณต้าค่ะ